ฮัลโหล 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกมหรือทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom 5 อันที่จริงใช้ครั้งแรก ใครใช้ครั้งแรกก็ ใช้ตามกันแล้วกัน ใช้ครั้งแรก เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เปิดโปรแกรมขึ้นมา ใครไม่มีก็ ไปหาโหลดเอง อันนี้ก็ได้ ผมได้ใช้งานมาได้สัก ครึ่งชั่วโมง มั้ง ก็ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจาก มันหน้าต่างมีอะไรบ้าง หน้าต่างก็จะมีประตูมีกระจกอะไรต่างๆนานา ไม่แก้มุกให้กูเลย <laughs> นั่น มีเงือบด้วย มา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า หน้าตาโปรแกรมมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นพวกตัว Navigator Bar หรือ Navigator Panel ก็คือเอาไว้ใช้ลากหน้าจอไปมาอย่างนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นปลั๊กอินเสริมพิเศษต่างๆนานา เป็นปลั๊กอินที่ เอามาให้ใช้แบบ กดใส่ไปนะครับ แล้วก็มาปรับแต่งกันเองได้ ส่วน Snapshot ตัวนี้ก็เป็นตัว Snapshot จากตรง หน้าจอนี้ ส่วน History นี่ก็คือ พวกปลั๊กอินที่เราใช้ล่าสุดมันก็จะขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ปลั๊กอินเซ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ส่วน Collection ก็อะไรไม่รู้ช่างแม่ง <laughs> อย่าไปใส่ใจนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเห็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะครับ Library ก็จะมีพวก Collection รูปต่างๆที่เราได้ใส่เอาไว้ Develop ก็เป็นหน้าต่างการแต่งภาพ ต่างๆ เช่นเพิ่มสีลดสีเพิ่มแสงลดแสงเปลี่ยนจากนางฟ้าให้เป็นปวก เปลี่ยนจากปวกให้เป็นนางฟ้าอะไรประมาณนี้นะ ส่วนคำว่าแมปนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือ มันจะสามารถเอารูปคุณลงไปแปะไว้ในตรงที่ตรงใดตรงใดของโลกนี้กันเลยเนี่ย แต่เผอิญว่าผมปิดเน็ตเอาไว้นะครับ หรือไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ <laughs> แมปเลยออฟไลน์ไป ส่วนคำว่า book นี่ก็ เหมือนจะเป็นการทำหนังสือภาพนะครับ ก็หนังสือภาพ เท่าที่ผมลองทำดูแหละหนังสือภาพ10หน้านี่เสียไปเกือบ40เหรียญกันเลยเดียว ถือว่าแพงนะแพง เพราะมันสามารถสั่งทำได้จริงๆครับ คุณออกแบบมาไง มันมาอย่างนั้นเลยถึงคุณแน่นอน ส่วนคำว่า slide show ตรงนี้มันก็คือจะทำให้เราสามารถ ควบคุมการ ทำงานของ slide show ของเราได้ ใครต่อ2จอก็สังเกตที่คำว่า playback ตรงนี้ ข้างล่างสุดมันจะมีให้เลือกว่าคุณจะเล่นที่สกรีนที่1หรือสกรีนที่2 ถ้าเลือกสกรีนที่1ก็มันจะไปเล่นที่จอแรก ส่วนสกรีนที่2ก็จะไปจอ2นะครับ ส่วนคำว่า blank order screen ก็คือ สมมุติคุณเปิดเล่นที่จอ1 จอที่2จะดำ หรือมืดทำอะไรไม่ได้ ถ้าเรากดปิดไปตรงนี้ก็จะมาสามารถใช้งานได้อยู่ นั่นเองนั่นนะ เนี่ยส่วนคำว่าปริ้น ไม่มีอะไรก็แค่สั่งปริ้นไม่เคยใช้ใช้ครั้งแรก คำว่าเว็บก็ไม่มีอะไร ก็ เหมือนจะเป็นตัวสร้างหน้าเพจเว็บเฉยๆ ก็คือแคตตาล็อกหรือ อะไรก็ไม่รู้ เรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า ข้างๆผมก็นอนมาปล่อยนอนมา <laughs> พี่รู้ไหมฮะ ตอนนี้ผมอัดเสียงจากคอมพิวเตอร์ครับ คอมก็ออกลำโพง ไม่สะท้อนครับ ไม่ได้อัดไมค์ <laughs> เสียงจะไม่ได้ยินสะท้อนเด็ดขาดกันเลยนะ เอาละ เรามาเริ่มแต่งกันเลย ส่วนตรงนี้ก็ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็น Crop Overlay ก็คือแบบ เราสามารถเลือก crop ตรงไหนก็ได้ จะตัดตรงไหนออกก็เรื่องของคุณ แต่มันจะ crop ในพื้นที่จำกัด อย่างนี้เป็นต้น โอเค ส่วนSpot Removal นี่ก็คือ ลบนั่นแหละครับ เนี่ยเป็นการตัดหน้าคนมาใส่กันเลยทีเดียว ซึ่งไม่แนะนำให้ทำครับ ถ้าทำไม่เป็น ผมก็ทำไม่เป็น โอเค <laughs> ลบตาแดงครับ พอดีตาไม่แดงอะ <laughs> ใครตาแดงก็กดลบได้ ตาคุณจะขาวทันที <laughs> มันจะลบตาแดงของคุณเท่านั้นเอง แสงผลกระทบจากแฟลชนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็แสง ใส่แสงแบบเส้น อย่างนี้ อย่างนี้ ดูความแตกต่างครับ ไม่ เราก็ Ctrl Z ไป ไม่ได้ทำอะไร reset เล่นแล้วกันส่วนวงกลมนี่ก็ เลือกแสงตามความชอบ มั้ง ไม่ใช่สิ วงกลมเลือกพื้นที่ มืดของภาพ อย่างนี้เป็นต้น เอาออกก็ขาว เอาเข้ามาก็ดำ ไม่ดำนะ <laughs> รีเซ็ตไป ส่วนอันนี้ครับผมชอบที่สุดละ สามารถเลือกพื้นที่ขาวได้ด้วยตนเอง นี่ อย่างนี้เลย ขาวขึ้นมาทันทีเลยครับ ขาวเวอร์เลยนะ แล้วก็ทำให้ตัวคนขาวไว้ทั้งคนเลยแล้วกัน นี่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 อย่างนี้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  ผมไม่ชอบจริงๆเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ขาวก็ขาวให้หมดเลย เดี๋ยวมันจะดูด่างดำ อย่างนี้เป็นต้นครับ ก็ โอเค สำหรับ บัส 2 ตรงนี้ก็หมดแล้ว ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นการปรับสีต่างๆนะครับ เทมนี่ก็คือการไล่ระดับสีโทนร้อน ไปหาโทนเย็น ไม่ใช่ดิจากโทนเย็นมาหาโทนร้อนนะครับ ส่วนชิ้นข้างล่างนี่ก็คือเหมือนจะเป็นสี support หรืออะไรสักอย่าง เป็นการเพิ่มสี ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ก็คือจะไล่ตั้งแต่สีเขียวมาจนถึงสีชมพูนะครับ ส่วน Expo อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้คือการเร่งหรือลดแสง นะฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ เราก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน Contrast นี่ก็คือความเข้มนะฮะ เข้มมากก็จะประมาณนี้ครับ ไฮไลท์ก็จะเป็นสี เช่นสีผม สีอะไรต่างๆที่ เป็นสีประเภทไฮไลท์ ส่วน Shadow ก็จะเป็นสีเงาจากพื้นหลัง เราจะลดสีเงาหลังก็ได้ เพื่อทำให้ noise มันลดลง หรือจะเพิ่มเพื่ออยากให้สีผมมีความอลังการงานสร้าง หรือไม่ก็ให้มีความ แฟนตาซี ไม่ เราปรับลดดีกว่า noise หายไปเลยเนี่ย โอ้โห ส่วน Clarity ตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช้ครั้งแรก อ๋อ รู้สึกจะเป็น เหมือนให้สีดูดำมืดนะฮะ ซึ่งเราก็ค่าดั้งเดิมอะส่วน saturation นี่ก็คือความเข้มของสี นี่ครับก็ จะ สีซีดซีดจนอย่างนี้เลย ซึ่งเราไปที่0นะ ส่วน Sharpen นี่ก็คือความคมชัดครับ นี่ จะให้คมชัดจนเบลอร์ มันทำไมมันเบลออย่างนี้ นะ 0เหมือนเดิม noise นี่ก็คือเพิ่มจุดนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นจุด ก็คือจุด noise ที่เป็นไม่ใช่เป็นสีเนี่ยเป็นเหมือนสีขาวดำแล้วเป็นเหมือนเม็ดทรายนะครับ ก็คิดกันเองแล้วกันส่วน โมรี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้นี่คืออะไร ดูสีครับ คือไม่รู้ดูสีอะไรออกอะแต่ผมคิดว่ามันคงจะเป็นสีพื้นหลังอะไรต่างๆส่วนตอนนี้ มันคืออะไร มันคืออะไร มันเหมือนเป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ผมอยากอธิบายศูนย์ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นขนาดของหัวแปรงฮะอันนี้ก็ สามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ที่ปุ่ม เมาส์กลางนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ Basic Basic นี่ก็คือเหมือนจะย่อมันจะลดขนาดจากอันที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ อันนี้จะมีเพียงแค่ พวกโทนสี ปรับสี ปรับแสงต่างๆ เฉยๆ ก็ไม่ต้องไปพูดอะไรกับถึงมันมากนะครับ เรามาดูอันนี้ต่อครับ tone curve ฮะ อันนี้ก็จะเป็นการไล่ระดับสี ไล่ระดับแสงฮะ ปรับอย่างนี้ สีก็จะประมาณนี้ครับ สีก็จะแบบสวยงาม อันไหนสวยผมก็จะปรับ apply <laughs> โอเค สีก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้เองได้ด้วยนะครับ ส่วน HSL slash color slash B and W ตัวนี้ก็คือสีครับ ก็คือจะมีอยู่ประมาณ กี่สีเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 สีครับ เป็นสี hue saturation ก็ 8 สีเหมือนกัน ความเข้ม ตรงเมื่อกี้เป็นโทนสี ส่วนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ปรับทุกอย่าง มันก็คือเมื่อกี้นี่แหละครับ เอามาลงกันเฉยๆ ไม่รู้ว่าทำเพื่อใคร <laughs> ส่วนคำว่า split toning อันนี้ก็คือ เหมือนจะเป็นการเพิ่มพวก สีไฮไลท์นะครับ การเนี่ยฮะ ประมาณเนี่ยสีก็จะเขียวไป ซึ่ง ใครที่คิดว่ามันก็สวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับมากมาย ส่วน Detail ตัวนี้ก็คือพวกปรับความคมชัดต่างๆ และก็อันนี้ Sharpen ก็จะ Sharpening นี่คือจะเห็นความละเอียดของภาพสูง ไม่เอาครับ เราไม่ชอบ อ้าว หายโถย ส่วน noise reduction นี่ก็คือเป็นการลบ noise แต่ลบมากก็จะเบลอภาพไม่สวยนะ เอาแค่นี้พอ ส่วน lens correction นี่ก็จะอะไรวะ ไม่เคยใช้ uplight อ้าว <laughs> รัน profile enable profile correction lens Alpha Nikon อ๋อ ไม่ มันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มีบอกเลนส์กล้องนะครับ เหมือนจะเป็นสามารถให้เรายัดลงเซฟเป็นไฟล์ภาพได้ด้วยนะครับ ภาพก็จะดูดียิ่งขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้มันดูดียังไงเหมือนกัน ส่วนเอฟเฟกต์ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะปรับพวกเอฟเฟกต์แสงต่างๆที่อยู่ในรูปภาพให้ดูสวยงามและ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ Feather ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าไว้ทำไม ไฮไลท์มัน disable อยู่ปรับไม่ได้ ส่วนแกนตรงนี้ก็เป็น noise นะครับ Camera Calibration อันนี้เหมือนจะเป็นสีภาพของอะไรก็ไม่รู้ฮะ ก็ฟังก์ชันหลักๆของ Lightroom 5 ตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนวิธีการ Import Export เราจะมาบอกกันเลยดีกว่า วิธีการ Import นะครับ ก็คือนี่ครับ กดไปที่ไฟล์ และเลือก Import Photo and Video หรือไม่ก็หาไฟล์ของคุณมาสักหนึ่งไฟล์ เดี๋ยวเราจะหาไฟล์ก่อน เอาเป็นรูปนี้ละกัน หนอนชาเขียว <laughs> ยัดนี่เลยครับ แล้วอันนี้ก็จะเด้งขึ้นมาเอง เนี่ยก็โหลดนานหน่อยกด Capture อยู่ ก็เนี่ยแล้วกด Import ไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วสงสัย อ้าว แล้วรูปทั้งหมดไปไหนล่ะ กด Camera ปุ่มเดียวครับ มันก็จะกลับมาทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำการ Import เอาไว้ เรามาดูรูปนอนชักอยู่กันนิดหนึ่งครับ หลายคนสงสัยว่าเขาคือใคร ผมกับเต่านี่คือประธานนั่นเอง นอนหลับไม่ตื่นเลย3 โมงครับ 3 โมง 20 นาที 3 รูป โอเคสำหรับ รูป สำหรับโปรแกรมนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เป็นโปรแกรมแต่งรูปสำหรับนักแต่งภาพมือฉมัง เกือบจะฉมังนะ เพราะโปรแกรมก็ค่อนข้างจะใช้ยากเหมือนกัน ผมเองก็ยังใช้งงอยู่เลยเหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมนี้มันก็แบบ จะว่าใช้ดีไหมมันก็ดีอยู่นะครับ โปรแกรมนี้ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ในระดับ ถ้าเต็ม 10 คะแนนผมให้สัก 8 ละกัน โปรแกรมนี้ ก็ยังใช้ได้ไม่เต็มที่ใช้ไม่เป็นด้วย เอาละครับสำหรับWorkshop Lightroom 5 ยังไม่จบลืม ส่วน Export นั่นแหละครับ Export ก็อย่างนี้ครับ ก็กดเข้าไปที่ไฟล์เหมือนเดิม และเลือกที่ Export เลยครับ หรือกด Ctrl Shift E พร้อมกันนะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งที และเราก็เลือกอย่างนี้ครับว่าจะ ให้เซฟไว้ที่ไหน ได้บ้าง ก็จะเซฟไว้ในที่เดิมของภาพ หรือเลือกโฟลเดอร์ก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นแบบกำหนดเองนะครับกำหนดโฟลเดอร์เอง อันนี้ก็อยู่เดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ ก็ จะประมาณนี้แล้วเราก็กด Export ไปเลย และเราก็บอกกดเพิ่มรูปมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาเช็คกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่า นี่นะครับ ก็อันนี้นี่ครับรูปอยู่นี่ กดขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรารู้เลยนะครับ มันไปอยู่ในจอนู่นนะ <laughs> แป๊บแป๊บ เรากลับมาก่อน ที่อยู่ไกลเหลือเกิน นี่ครับ ก็ รูปที่เราแต่งก็จะมาอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้ว เพียงเท่านี้ การใช้งาน Lightroom นั้นก็ไม่ได้ยากจนเกินกว่ามือสมัครเล่นจะเล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่คิดจะแต่งภาพและยังไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรแต่งภาพแล้วจะสวยดี Lightroom ครับ คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณ เป็นโปรแกรมแบบฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ เป็นเหมือนโปรแกรมช่วยของ Photoshop เท่านั้นเอง ส่วนใครอยากได้ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ www.adobe.com ได้เลยครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง เอาละครับ สำหรับวันนี้ GC Animation ต้องขอขอบคุณโมเดลของเราด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์เสียสละรูปภาพมาให้เราได้มาบอกเคล็ดลับและวิธีการใช้งานของโปรแกรมนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับ เอาละครับ ดึกแล้ว คืนนี้ครับ ผมต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ